ครับพี่น้อง คือว่ารันครับ เรียบร้อยครับผม ผมเกาะไว้เลยครับ เมสซี่เจจัดแต้มสองได้แล้วครับผม มาดูกันครับว่า ครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับ เมื่อนี้พามาต่อนกครับ เอาเมสซี่เจมา หาจับเฉลยครับ ลุ่นไปน้ำกันครับว่าจะมี นก คารมนกเสียงดีให้ จับไปเลี้ยงไปเจียบ่ครับผม ติดตามผลงานครับผม ครับออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับอาจารย์ครับ มาติดตามผลงานครับว่า เซเว่น เมสซี่เจครับ โอ้ติดตะบกเซเว่นครับ เมสซี่เจสิมีผลงานมาครับผม ครับ ครับลุ้นไปน้ำกันครับ นกปลาอยู่สายเทิงครับผม ครับลงมาแล้วครับลงมาแล้ว ครับอาจารย์เห็นไหมครับ ครับผม ครับ หล่นไปน้ำกันครับผม หนีวะเนาะรถคือขั้นใหญ่แต่ครับพี่น้อง ขนรถแมคโครมาเลยครับ ปลาหนีวะ สองคันติด สามคันติดครับ ครับ มาลุ้นไปน้ำกันครับ ครับ อืมหยาบใส่เนาะครับพี่น้อง คือว่ารันครับ เรียบร้อยครับผม ผมเกาะไว้แล้วครับ เมสซี่เจจัดแต้มสองได้แล้วครับผม มาดูกันครับว่าหน้าตานกต่อจะเป็นยังไงครับเอ้ยไม่ใช่ เฉลยครับผม ลองน้ำกันครับพี่น้องเฮ้ยสุดยอดครับมือนี่ หมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว เป็นแต่ ต่อนกข้างทางครับจากเสียงเป็นยังไงเหรอครับมันได้ยินแต่เสียงรถ ครับผม ผลงานของเมสซี่เจครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทางนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับผมเมสซี่เจตัดให้แบบบ่ผิดหวังครับ แก้ว